ตักแบบสีไว้ก่อน ใส่ด้านหน้าพอประมาณเยอะไปนะ เยอะไปไหม1 เซนนะไม่ต้องเยอะมาก เกลี่ยนะหนากันประมาณ1 เซนติเมตร หนาไปตักออกนะ <laughs> สีแพง โอเค กระเทอะกระเทาะกระเทาะที กระเทาะกระเทาะให้มันทีนี้ตักปูนตัวเนื้อใส่ เนื้อรอบนี้เราใช้ทรายหยาบนะคะ ด้านหน้าใช้ทรายละเอียด เดี๋ยวอันหน้าเจ๊ต้องไปอยู่ฝั่งโน้น เป็นไม้กับอันนี้อันไหนใช้ work กว่ากันเนี่ยพี่โดนไม้อันนู้นข้างล่างนู้นลองเอามาถูดูดิมันได้อารมณ์กว่ากันไหม มันคลืดกว่ากันไหม อันไหนได้อารมณ์กว่ากัน ไม้หรืออันนี้
ไม้
ไม้มัน work กว่านะ
มันไม่ไหว
นี่มันดู อันนี้มันดูไง
สายยากมันไม่ได้มันได้แค่นี้
นะโอเค จะใช้แผ่นเรียบก็ได้นะเนี่ยแผ่นเรียบวางไปเลยก็ได้เนี่ยลองอันนี้ อันนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเจ๊ถ่ายอีกที โอเค นี่ต้องเป็นพื้นที่เรียบๆนะโอเคดึงถาดเลยครับ แตะแม่เหล็กแล้วก็ดึงถาด ปลดล็อก ยก ถังออกโอเค
อย่างเรา
แห้งไปจ้ะเจ๊ว่า